ชาวมีนนะคะมีดาวพระเกตขยับย้ายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ ดังนั้นจะเข้าสู่ภพเรือนใดของชาวมีนนะคะ ไปอัปเดตกันได้ ท่านใดลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มีนาคมถึง 14 เมษายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ ดาวพระเกตนะคะเป็นดาวที่มีสัญลักษณ์ก็คือเลข 9 ไทยนะคะ ในช่วงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะยกย้ายนะจากภพเรือนสหัชชะเดินเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระของชาวมีนนะคะ เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองรายรับผลประโยชน์นะ โดยรอบนี้นะคะ อยู่ในช่วง 31 ธันวาคมปี 66 นะคะ ข้ามปีไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ดาวพระเกตนะคะจะไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ และดาวพฤหัสจะเริ่มเดินหน้าในวันที่ 9 มกราคมในมาตรฐานราชาโชคนะคะสำหรับภพเรือนกระดุมพระนะคะ เป็นภพเรือนที่มีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองรายรับผลประโยชน์รายได้ต่างๆนะ ซึ่งก็หมายถึงเรื่องเงินสดเงินหมุนเวียนลักษณะนี้ได้นะคะ เมื่อมีดาวกระตุ้นไปอยู่นะคะ รวมทั้งดาวพฤหัสที่เริ่มเดินหน้าก็ส่งผลให้ชาวมีนนะมีการขยับคืบหน้าทางการเงินแบบปุบปับฉับพลันได้นะคะ โดยเฉพาะนะเรื่องเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวกัมมะนะก็คือเรื่องการงานตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะ ดังนั้นเรียกว่าใครที่ทำงานในเชิง หน่วยงานบางทีก็มีลักษณะการขึ้นเงินเดือนได้นะ มีแหล่งรายได้เพิ่ม มีเงินพิเศษเงินเสริมเข้ามานะคะ ใครที่ทำค้าขายก็ถือว่าจะอยู่ในสภาวะงานการมันจะเริ่มคืบหน้าขยับได้นะ มีจังหวะที่ได้โชคได้ลาภทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสยังเป็นดาวตัวตนของชาวมีนด้วยนะ เมื่อเดินหน้าก็หมายถึงเรื่องพละกำลังเรื่องไอเดียเรื่องความคิดรวมไปถึงเรื่องสุขภาพนะคะ ก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางบวกด้วยนะคะ ดาวพระเกตนะคะ กระตุ้นส่งผลนะให้เกิดเงินทองแบบคาดไม่ถึงได้นะ เช่นเงินที่ไม่ได้คิดว่าจะได้นะ หรือว่าโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมีเข้ามาสู่ชาวมีนนะคะ ดาวพระเกตยังเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่ององค์เทพเรื่องสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อสายมูศาสนาต่างๆนะ หรือแม้แต่อะไรที่เป็นโบราณธีมไทยๆนะคะ มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินเงินทองทองของชาวมีนได้ในช่วงนี้นะคะ เช่นทำงานเกี่ยวข้องกับสายงานด้านนี้นะ หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการบนบานศาลกล่าว หรือช่วงนี้นะคะ การทำบุญทำทานต่างๆของชาวมีน ส่งผลให้สมหวังสมปรารถนาได้เร็วกว่าปกตินะคะ ดาวพระเกตนะคะเป็นลักษณะพลังงานที่มองไม่เห็นนะ บางทีไปผลักดันในเรื่องของ เรื่องอะไรที่ต้องใช้โชคใช้ดวง ใช้ความเฮงหรือความฟลุกต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้นะ เช่นลักษณะเรื่องเงินทองที่คาดหวังนะคะ เรื่องของโชคลาภต่างๆบางทีมีเข้ามานะ เกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องงานก็ได้นะคะ มีโชคเกี่ยวกับเรื่องประมูลแข่งขันแย่งชิงช่วงนี้บางทีมีจังหวะฟลุกๆได้เงินก้อนมาแบบงงๆได้นะสำหรับชาวมีนนะคะ ประกอบกับดาวการเงินของชาวมีนนะคะก็เริ่มเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนที่ส่งเสริมกับดวงชะตาดังนั้นชาวมีนก็จะมีการพลิกกลับในเรื่องเงินทองเรื่องรายรับผลประโยชน์ดีขึ้นนะคะใครที่มีจังหวะหมุนเงินนะหรือต้องใช้เงินก้อนเงินใหญ่เงินเยอะในช่วงต้นปีนะคะก็มีแนวโน้มนะว่ามีเหตุให้หามาได้ทันนะคะหมุนเงินคล่องขึ้นนะหรือมีจังหวะเงินมาเติมแบบคาดไม่ถึงได้ไปก็ดีนะคะในจุดหนึ่งของดาวพระเกตที่ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงินนะคะจะไปอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนมรณะนะคะส่งผลให้บางครั้งนะก็มีลักษณะการ จับจ่ายแบบคาดไม่ถึงด้วยเช่นกันนะเรียกว่ามีเหตุให้ได้เงินแบบปุบปับในขณะเดียวกันบางครั้งนะคะรายจ่ายหรือว่าเรื่องเงินทองนะบางทีต้องใช้ไปกับเรื่องที่ไม่คาดคิดหรืออะไรที่ไม่ได้วางแผนไว้นะคะนอกจากนี้นะคะยังหมายถึงการที่ชาวมีนนะในช่วงมกรากุมภาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง งบประมาณการเงินก็ได้นะจัดสรรจัดการเกี่ยวกับเรื่องสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทำบุญนะหรือมีเหตุให้จะต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลบ่อยขึ้นนะคะ สำหรับชาวมีนนะคะในช่วง4เดือนแรกของปีก็คือมกราคมถึงเมษายนนะคะเป็นจังหวะที่ ดาวพฤหัสเดินหน้านะคะบางช่วงก็เดินเร็วด้วยนะส่งผลดีในเชิงเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องงานนะคะดีขึ้นพลิกกลับนะจากเดิมที่มันไม่ค่อยชัดเจนหรือว่ามีความล่าช้าหนืดหน่วงทางการงานเป็นอย่างมากนะในช่วงปลายปี66นะคะเข้าสู่สภาวะที่มีความคืบหน้าโดยเฉพาะเรื่องเงินทองรายรับรายได้เงินหมุนต่างๆนะคะเป็นช่วงโค้ง4เดือนนะที่อาจจะมีเรื่องข่าวเกี่ยวกับเรื่องการปรับตำแหน่งนะคะเรื่องของการ มีอำนาจหน้าที่มากขึ้นนะหรือได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะที่งอกเงยมากกว่าเดิมนะคะรวมไปถึงนะคะเป็นความคืบหน้านะเกี่ยวข้องกับเรื่องวงการการเรียนการศึกษานะคะใครที่จะเรียนต่อหรือมีโปรเจกต์ทางการศึกษานะก็จะเป็นจังหวะที่เรื่องราวเนี่ยมันคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะในขณะเดียวกันใครที่ทำงานในเชิงให้ความรู้นะหรือไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรการอบรมการให้ความรู้สัมมนาต่างๆนะคะก็เป็นจังหวะที่เรื่องราวเหล่านี้จะเริ่มขยับเดินหน้าได้ด้วยเช่นกันมีเรื่องของเงินทองที่ได้มาจากความรู้นะคะเรื่องหลักการเรื่องทฤษฎีดีขึ้นกว่าในช่วงปี66นะคะ นอกจากนี้โดยตัวตนของชาวมีนนะที่ผ่านมาหากรู้สึกว่าอาจจับต้นชนปลายไม่ถูกเรื่องการเรียนรู้ศึกษาอะไรก็เป็นไปได้ช้านะคะในหลัง9มกราคมไปชาวมีนก็จะมีความคืบหน้านะและราชาโชคเกี่ยวข้องกับตัวตนนะไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรก็ง่ายขึ้นนะคะเรื่องโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะเรียกว่าจะวิ่งเข้าหาตัวตนของชาวมีนมากขึ้นนะคะ มองเห็นโอกาสนะหรือว่าได้หยิบจับรับเงินบ่อยนะเนื่องจากดาวตัวตนไปอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะสำหรับในปี 2567 นะคะชาวมีนมีดาวราหูทับลัคนานะคะเป็นเจ้าเรือนวินาศนะส่วนหนึ่งนะคะก็คือเรื่อง ค่าใช้จ่ายด้วยนะเมื่อมีดาววินาศทับลักษณ์นะคะบางทีก็เป็นเรื่องภาระหนี้สินได้นะคะเป็นเรื่องภาระที่ต้องแบกรับนะหรือมักได้เงินมาแล้วก็มีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปนะคะอย่างไรก็ดีในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสเดินหน้ารวมทั้งมีดาวพระเกตมากระตุ้นนะคะส่งผลให้การหมุนเวียนเงินดีขึ้นนะสำหรับท่านที่มีรายจ่ายมากๆนะคะ เป็นช่วง4เดือนสุดท้ายนะคะที่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนการเงินก็คือช่วงมกราคมถึงเมษายนนะคะหลังจากนั้นดาวพฤหัสนะจะย้ายออกจากเรือนการเงินเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเป็นระยะเวลา1ปีนะคะโดยเป็นจังหวะเด่นชัดของชาวมีนในเรื่องการเปลี่ยนแปลงแวดวงเรื่องสังคมนะคะหรือว่า มีลักษณะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานซึ่งไปเกี่ยวข้องกับการ มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของคนใกล้ตัวนะรวมทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ด้วยนะคะอย่างไรก็ดีนะคะชาวมีนยังคงมีดาวเสาร์นะคะที่เป็นดาวลาภผลอยู่ในภพเรือนวินาศได้เริ่มเดินหน้าตั้งแต่มกราคมไปด้วยนะคะก็ส่งผลดีกับเรื่องลาภผลนะมาจากเรื่องสินทรัพย์นะคะเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรือกสวนไร่นาการเกษตรต่างๆนะก็ยังคงเป็นลาภผลให้กับชาวมีนตลอดปี 2567 นะคะและในปี 67 นะคะเมื่อดาวพฤหัสเริ่มเดินหน้าหลังวันที่ 9 นะคะชาวมีนก็มีแนวโน้มนะมีเรื่องของหลักการเหตุผลดีขึ้นนะคะส่งผลเรื่องความเสถียรทางอารมณ์นะรวมถึงเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะก็กลับมามีแนวโน้มดีขึ้นนะใครเจ็บป่วยก็มีแนวโน้มหายวันหายคืนนะคะรวมทั้งเรื่องการมีทิศทางในชีวิตนะหรือเรื่องความคิดอ่านก็ดูจะมีเหตุผลมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับทิศทางของดาวพฤหัสเมื่อย้ายแล้วนะคะหลัง 30 เมษายนจะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวมีนนะคะ ทางช่องก็มีเรื่องเด่นปี 67 สำหรับชาวมีนนะคะอัปเดตไว้ให้เรียบร้อยนะคะฟังคลิปนี้จบสามารถกดเข้าไปฟังที่ช่องได้เลยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้นะสำหรับชาวมีนในแง่มุมของดวงดาวนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวมีนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ